ยังไม่ได้เอากระบะทรายออก ส้มเลี้ยงแม่ทำไม ส้มครับ ใครคลี่เหม็นไหมเนี่ยลูกฮะ เนี่ย มีคนเอา หมอนลงไปในกระบะทรายนะ ก็ ม่อนมันก็เรียกอยู่ เนี่ย จะต้องมาเคลียร์พื้นที่วันนี้แม่อ้อมตื่นสายเพราะว่าเมื่อวานนี้น็อก เมื่อวานน็อกเพราะว่าไปบ้านพอดีพาพ่อไปหาหมอต้องตื่นแต่ตั้งแต่ตีสี่ แล้วก็มาเก็บทำความสะอาด กระบะทราย ทีนี้ปรากฏว่าแม่อ้อมอ่ะเห็นไหมดูมันดูมันแม่อ้อมอ่ะก็คือทำเช้าไปหน่อย ก็เลยโวยวายกัน ว่าพอแม่อ้อมกลับมาปุ๊บเนี่ยกระบะทรายมันจะเต็มเพราะว่ามันจะอืดกันช่วงอ่า ระหว่างหกโมงถึงแปดโมงหกโมงถึงแปดโมงเนี่ยก็คือจะเต็มทีนี้ถ้าแม่อ้อมทำก่อนเนี่ยกระบะทรายมันก็จะจะน้อยพอน้อยเสร็จเนี่ยมันก็จะมา เต็มช่วงช่วงสายไงคะ ก็เลยมีการโวยวายกันนิดหน่อยเมื่อวาน ยาหยาจ๋ายา เปิดเลย เปิด ม่อนจะบ่นทำไมล่ะม่อนฮะเนี่ย ทำอย่างเงี้ยดีไม่มีการเอาออกมาได้ไม่งั้นแล้วก็โอ้โห โสมาก เปียกไปหมดเลย ม่อนมันอยากออกค่ะมันออกไม่ได้ถ้าออกไปแล้วก็แย่เลย คือมันไม่หลงหรอกค่ะแต่ว่ามันจะสกปรกแล้วก็มันก็จะนำพาสิ่ง เห็บหมัดหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าบ้านมาแม่อ้อมก็เลยไม่ให้มันออก แล้วก็อีกอย่างก็ตัวสกปรกด้วยใช่ไหมลูกปะเปิด เปิดเลย เปิดครับดูถ่ายลูกถ่ายแม่น่ารักมากลูกถ่ายใส่ไปนั่งดู ดูนกแน่เลย ดูนกกัน นั่งเรียงดูนกกัน <laughs> ดูนกกันมาแล้วมาแล้วเห็นกล้องไม่ได้อ๋อนก นกมาทางนี้แล้วโอ้นกมาทางนี้ นกมาทางนี้โอ้โหนกมาทางนี้ ส่องกันใหญ่เลย ยาหยา บ้านแม่อ้อมไม่มีใครได้กินเปียกนะคะ แม่ไม่มีตังค์ซื้อเปียก ลูกก็เลยกินได้แค่อาหารเม็ดที่อาหารเม็ดมันก็จริงๆแล้วมันก็สารอาหารก็ครบถ้วนนะคะมันไม่ใช่ไม่ครบถ้วนนะคะ อ่าสารอาหารครบถ้วนดีแล้วก็จริงๆแล้วปอปื๊ดก็ไม่ได้กินอาหารเปียกนะคะแล้วก็พี่หมอกก็ไม่กินอาหารเปียกเขาก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเพราะฉะนั้นตัวอื่นก็ต้องเหมือนกันแม่อ้อมก็เลย ถ้ามีตังก็ซื้อให้กินไม่มีตังก็ไม่ซื้อให้กินเพราะว่ามันเรื่องเยอะด้วยค่ะที่บ้านเนี่ยมันเป็นแมวเรื่องเยอะเหมือนไม่เหมือนคนอื่นที่ว่ามีอะไรก็กินไง มันเรื่องเยอะที่จะต้องกินนั่นกินนี่ขนาดคานิว่ามันยังไม่กินกันเลยนะคะกินน้อยมาก อ่ะมันจะกินแค่ <coughs> ลีกาลอสหรือพามี่แล้วก็รสเนี่ยก็อีก รสที่ซื้อเนี่ย ซื้อถ้าซื้อรสที่ไม่ถูกใจเพราะมันก็ไม่กินอีกมันเรื่องเยอะค่ะลูกแม่อ้อมมันไม่เหมือนลูกคนอื่นเขา จะว่าเราเลี้ยงมันก็ไม่ใช่นะเราเพียงแต่ว่าเรา ไม่ได้เลี้ยงว่าเรื่องเยอะอะไรนะมันเรื่องเยอะของมันเอง พุทธครับ ลูกชายแม่เปิดเข้าไปหาลูกชายแม่มันจะมีปัญหาไหมเนี่ย แม่ตื่นสายมากค่ะวันเนี้ย นี่ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะตื่นสายมาก ก็ตื่นสายมาตื่นมาเสร็จอาบน้ำก็ไปตลาดค่ะไปตลาดแล้วก็ เนี่ย ไปตลาดแล้วก็กลับมาก็พอดีรถเขามาส่งก็แม่อ้อมก็เลยนั่งดูรถอ่ะรถเข็นอยู่นะคะดูรถเข็นรถเข็นอยู่ อันนี้กินคานิว่าผสมกับพามี่เพราะคานิว่าเหลือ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 สุดท้ายแล้วเหลือแค่นิดเดียวเอง ไม่ให้กินฟิลกี้แล้วเพราะมันอ้วกค่ะกินฟิลกี้แล้วมันอ้วกกันอืม คือไม่รู้ตอนไหนอ้วกจะอ้วกเยอะมากด้วยนะคะไม่ใช่อ้วกน้อยๆนะแล้วก็ขยันจะกินกัน คนสวยแม่ ปื๊ด <laughs> ยักษ์ยักษ์แม่จะลงเรื่อยเลยยักษ์เอ้ย ยักษ์ปักจูแม่ หนูลงมาไม่ได้นะคะลูกพี่ฝนมันอึไว้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยตอนเนี้ยมันหน้าบ้านเนี่ยนี่เพิ่งจะไปล้างกรงมันอึไว้เนี่ยในกรงเนี่ยลุกได้แต่ไม่ลุก อืม ได้ยินเสียงลูกไปฉี่ตอนเช้านะคะแต่อึเนี่ยไม่รู้ตอนไหนนอนดมอึอยู่ในห้องตัวเดียว <laughs> ช่วยสมทำหน้ามัน <laughs> อย่ามันน่ารักมากมากมากถึงมากที่สุด อ๋อแม่ไม่ได้พูดถึงพี่หมอกเหรอ ฮะพี่หมอก อ๋อแม่ไม่ได้พูดถึงพี่หมอกเหรอ ฮะ แม่ไม่ได้พูดถึงพี่หมอกเหรอฮะ ไอ้ลุงอีกคนหนึ่งค่ะเนี่ยเนี่ยดูหุ่นมาเด็กจากเมื่อก่อนอ้วนๆสวยๆอ่ะเออเนี่ยกลายเป็นผอมตะล่องต้องแต้งมีอยู่สองตัวที่ผอมตะล่องก้องแก้งเนี่ยค่ะคือไอ้ตาลกับ ตาลกับมาแล้วมาแล้วมาแล้วตาลกับไอ้ลุงเนี่ยแหละค่ะ มาแล้วพี่หมอกมาแล้วพี่หมอกมาแล้ว หมอกทำไมลูกหมอกทำไมครับ อือหือ อือหือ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 โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหเอ้ย ไปแล้วแม่ไปทำงานต่อแล้วค่ะ ขนขนค่อยๆขึ้นแล้วนะคะค่อยๆขึ้นแล้ว ก็แต่ตัวหุ่นก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะว่าเป็นกระลองกองแกงขนาดไหน นี่นี่ตัว นี่จะมาบังทำไมเนี่ยเธอเออเธอจะมาบังน้องทำไมเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตบให้หรอกอืม เนี่ย ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วอืมแต่ว่าก็ยังกินน้อยอยู่คือตาลเป็นแมวที่กินน้อยค่ะกินไม่เยอะ นะแล้วก็ไอ้ตรงที่ว่าขนกระดำกระด่างก็ดีขึ้นเขาถูกกับวิสกัสเนี่ยนะแม่อ้อมก็ไม่รู้ทำไงแต่เอีย <sighs> เธอนี่จริงๆเลยนะ คือคือถูกกับวิสกัสแต่วิสกัสมันไม่ใช่ มันเป็นวิสกัส indoor นะคะ มันไม่ใช่วิสกัสแบบนั้นนะนะ คือตอนเนี้ยอาหารแมวเนี่ยสามสี่ชนิดมันก็จะทำเหมือนเหมือนกัน อ่า วิสกัส indoor ตัวนี้ แล้วก็คานิว่า แล้วก็พามี่นะคะ เม็ดมันจะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่าสีมันจะต่างกันอะแล้วแม่อ้อมก็ต้องคอยจำนะคะว่า แม่อ้อมก็ต้องคอยจำว่า อันเนี้ยอะไร อันนี้อะไรอาจจะไม่ได้เขียนป้ายไว้นะคะ แต่เราต้องจำว่า อ๋อ ฝานี้มันเป็นอย่างนี้ดู ดูมันสิคะ อืม ไปนั่งจ้องทำไมแหละ <laughs> เออ นะ เนี่ย แล้วก็ ตาลน่ะ คือมันก็เป็นแมวน่าสงสารล่ะค่ะ เนี่ย อืม ดีขึ้นแต่ว่าตัวยังไม่ยังไม่อ้วนขึ้นนะคะ ยังไม่อ้วนขึ้น ไม่อ้วนขึ้น จริงๆเลย ใครทำยาย แม่ทำยายหมอก แม่ทำยาย แม่ทำยายบอกที่แม่ทำยาย แม่ทำยายหมอก บอกที่แม่ทำยาย แม่ทำยายหมอกดิ แม่ไม่ได้ทำยายหมอกเลยนะ น่ารักค่ะ หมอกน่ารัก หมอก หมอกครับ ข้างล่างไม่ข้างบนวันนี้ทำไมไม่มีใครลงมาหาแม่เลยนอนข้างบนกันหมดเลย นอนกันเงียบหมดเลย ไม่มีใครลงมาหาแม่เลย นอกจากหมอกคนเดียว ฮะ ไม่มีใครลงมาหาแม่เลย นอกจากหมอกคนเดียวอ่ะ ทำหน้าหล่อๆให้มันหล่อๆหน่อยทำหน้าให้มันหล่อๆทำหน้าให้มันหล่อๆหน่อยเออชอบทำหน้าเป็นหูบินเนี่ยทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยหล่อมาก ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยหล่อมากก็ชอบทำหูบินชอบทำหูบินชอบทำหูบินนะคะฮะ ดูหน้าดิ <laughs> ตึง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  พี่ฝนเนี่ยพี่ฝนขี้รถกงแต่เช้าค่ะไม่ใช่แต่เช้าเดี๋ยวตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะขี้รถกงเออ ก็เลยต้องล้างกรงอะสิไม่ต้องไปมองหรอกลูกพี่ฝนลูกไม่ใช่ใครก็ไม่ใช่คนอื่นพี่ฝนลูกพี่ฝนมันเป็นพี่ฝนเข้าใจไหมมันเป็นพี่ฝนเข้าใจไหมอืม <laughs> แม่ไม่ทำยายเลยแม่ทำยาย แม่ไม่ทำยายพี่หมอกเลยก็แค่จับหูแค่นี้เองน่ะเนี่ยตับหูน่ะนี้เองนี่ตับตับหูน่ะนี้แค่ตับหูน่ะนี้เข้าใจไหมไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ตับหูน่ะนี้อืม อืมไปแล้วแม่ไปทำงานอย่างอื่นดีกว่า ทำหน้าให้มันหล่อๆหน่อยสิลูกให้มันหล่อๆหน่อยนะหน้าไม่หล่อเลยฮะความหล่อได้เลยฮะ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  อืม สิ่งที่รอคอยกันคือพัดลมนะคะคือพัดลม อืม อันเนี้ยตัวสุดอ่ะเนี่ยสุดตัวสุดตัวสุดตัวสุด สิ่งที่รอคอยกันก็คือพัดลม ร้องอยู่นานสองนานนะคะนี่พอแม่อ้อมเปิดพัดลมเนี่ยเนี่ยก็ลงมานอนเนี่ยเนี่ย เนี่ยเสีย โอ้ย จะเขาเคลียร์ไปถึงไหนเนี่ยฮะ วัดโธ่ มือเนี่ยกับมือเนี่ยยุ่งจริงๆกับมือเนี่ย งับมือมั่งอะไรมั่งกัดมือมั่งเออ ได้ถ้วยมาเนี่ยเขายังชั่วหน่อยไม่อ้อมไม่งั้นไม่ไหว ไอ้ยะปะปื้ดลงมาแล้วปะปื้ดลงมาแล้ว ปะปื้ดลงมาแล้วปะปื้ด ปะปื้ดลงมาแล้วอ้าวอ้าวอ้าวพี่น้องเขารักกัน โอ้ยเจ็บปัดโธ เหลือหยา เล้าหรือจริงๆนะฮะ เนี่ยดูเอาค่ะดูเอาว่ามันเล้าหรือขนาดไหน รู้แมวเนี่ยแมวดำมันเป็นแมวที่ฉลาดจริงๆอันนี้รู้ แต่ว่า มันแบบอภิมหาสนที่จนจนอาช่างจะเอาไปปล่อยไว้ที่วัดแล้วเอาไปอยู่กับหลวงตาแล้วเพราะรำคาญมันเนี่ยค่ะ ต้องเปลี่ยนถ้วยน้ำถ้วยท่าก็เพราะมันนี่แหละ แต่เธอเหมือนก็หลั่นล้ามากเลยโอ้โหป้าปื๊ดนอนหมอนเจ็บไปละ ลูกชายหนุนหมอนนะลูกชาย ลูกชายหนุนหมอนนะลูกชาย ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่ไปทำงานอย่างอื่นแล้วงานแม่เยอะแยะโอ้ สายแล้วด้วยเนี่ยสายมากเอ้ย เปลี่ยนน้ำปุ๊บวิ่งมากันปั๊บเนี่ยต้องใช้ถ้วยล็อก ไม่ล็อกไม่ได้บ้านเปียก เมื่อวานเมื่อวานนี้แม่อ้อมจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ แม่ไอ้แต้ม ตะโกนเรียกแม่อ้อมกำลังทำความสะอาดอยู่แถวๆนี้แหละค่ะก็มาตะโกนเรียกพี่อ้อมพี่อ้อมถามว่าทำไม มานี่หน่อยมาหาหนูหน่อยว่างี้นะอ่ะแม่อ้อมไปไป ปรากฏว่า ไปพี่อ้อมช่วยไปดูแมวให้หน่อย มันมีแมวมาคลอดลูกอยู่ที่บ้านอาจารย์นะคราวนี้เราก็นึกว่าเฮ้ยตาลูกมันยังเล็กๆอยู่บอกว่าเขาไม่เล็กแล้วนะพี่อ้อมเราก็งงๆเพราะว่าพอดีบ้านอาจารย์อ่ะแกไม่อยู่บ้านแกไม่อยู่บ้านใช่ไหมคะก็คราวนี้ เห็นแวบๆคือแมวเด็กเนี่ยสามตัวคือพอเราก้าวเปิดประตูแกลกเข้าไปมันวิ่งแบบไม่คิดชีวิตอ่ะ ก็ไปเจอ <laughs> วิ่งหนีกันไปทั้งแม่ทั้งลูกเสร็จแล้วก็นู่นอะค่ะเจอลูกตัวหนึ่งสุดท้ายที่วิ่งหนีตัวสุดท้ายเนี่ยไปแอบข้ามกำแพงซึ่งเป็นซอกกำแพงเล็กๆไม่สามารถค่ะคือไม่สามารถที่จะเอื้อมมือได้เพราะว่า อ่ามันเป็นลักษณะเหมือนกั้นกันไว้เราก็เข้าไปจับไม่ได้ก็ได้แต่มองมันมันก็ตัวเอาตัวแนบกำแพงมันก็น่ารักอยู่ให้เขากลัวว่าหมาเขาอ่ะจะมากัดเพราะว่าเนื่องจากว่ากำแพงเนี่ยมันสูงแค่แค่นี้เองแค่ขอบเอวขอบเอวเราเนี่ยค่ะแค่สูงแค่ขอบเอวเรา เราก็บอกว่าแมวอ่ะมันรู้มันไม่ข้ามไปหรอกเขากลัวว่าแมวมันจะข้ามไปแล้วก็หมาเขาจะกัดตายคือสงสารแมวว่างั้นเถอะให้เรียกให้แม่อ้อมไปจับแมว น้องก็บอกว่าถามว่าจับเราไปไว้ไหน <laughs> ถามแล้วจับเอาไปไว้ไหนเออ ก็มองหน้าเราแบบนิ่งๆแล้วก็บอกว่า พี่อ้อมไปดูหน่อยได้ไหมโอเคแล้วก็ไปดูไปดูมันก็อย่างที่บอกอะค่ะว่า คือคือแมวเนี่ยมันก็ต้องรักตัวมันเองอะแหละนะคือแล้วมันได้ยินเสียงหมาเห่าทุกวันเพราะรั้วมันติดกันมันได้ยินเสียงหมาเห่าทุกวันเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ข้ามไป นะคะมันก็จะไม่ข้ามไปเพราะมันเป็นแมวเล็ก เราก็ไม่รู้จะทำยังไงคือเราแมวแมวจรจริงๆเราจะจับมันไม่ได้นะคะ แมวจรจริงๆเราจะจับมันไม่ได้เลยเพราะว่าเพราะว่ามันจะไวมากและตัวมันเล็กแล้วเราก็แหมนะแข็งแรงตายเลยที่ตัวเพรียวๆไปวิ่งไล่จับแมวมันก็ไม่ใช่ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวเขากลัวว่ามันจะโดนหมาเขากัดเท่านั้นเองบอกไม่ต้องกลัวมันไม่กัดหรอกว่างี้มั่งก็ว่างี้ แมลงอะไรนะ เออแต่ละวันนะ มีเรื่องให้ให้ให้ไอ้นี่แต่ละวันทุกวัน